การพูดครั้งนี้จะทำให้ทุกคนเข้าใจมากขึ้นว่าทำไมผมถึงบอกว่า ฟุตบอลของเมืองทองณปัจจุบันไม่เหมาะกับการเล่นรับแล้วโต้ โซนท้ายตารางนี่ก็ <coughs> ขอนแก่นหนองบัวแล้วก็ลำพูน แต่ที่น่า เซอร์ไพรส์ที่สุดนะครับ ถ้าใครเป็นแฟนบอลไทยไม่เคยดูบอลไทยมานานนะ ถ้าใครเป็นแฟนบอลไทยแล้วไม่เคยดูบอลไทยมานานนะ จะเซอร์ไพรส์กับตารางคะแนนแบบนี้ อันดับที่สิบสองครับเมืองทองยูไนเต็ด แข่งเก้านัด ติดลบเจ็ด มีเจ็ดคะแนน ผมว่าใครไม่เคยดูบอลมานาน มาดูตารางอันนี้นะผมว่าช็อก โดยเฉพาะใครที่เป็นแฟนเมืองทองนะ มีคะแนนเหนือกว่าขอนแก่นแค่สองแต้ม นะครับเหนือกว่าหนองบัวแค่สามแต้มนะครับก็ ก็น่าก็น่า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 สนใจครับการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ นะครับคือการที่เอารายวัฒน์เข้ามาจะจะทำให้ทีมพัฒนาไปแบบไหน แต่ผมว่าต้องใช้ระยะเวลาอีกพอสมควรนะครับ ผมดูแล้วต้องใช้ระยะเวลาอีกพอสมควรเลยสำหรับการเข้ามาปรับจูนทีม เพราะดูเหมือนว่าจะจะยังกวนกันไม่เข้า จะยังกวนกันไม่เข้า มันยังต้านๆกันอยู่ไอ้รับก็จะรับไอ้ลุกก็จะไม่ลุกเดี๋ยวเกมที่เจอกับเทโรอ่ะจะลุกก็ไม่ลุกจะรับก็ไม่รับกังกักอยู่กักกักอยู่เซตมันอยู่แดนหนึ่งแดนสองเนี่ยพอจะเข้าแดนสามก็ไม่กล้าเดี๋ยวกลัวเชฟเกมรับเสียกักกันไปกักกันมาผมมีความรู้สึกแบบนั้นนะครับถ้าวิเคราะห์ผิดต้องขออภัยผมวิเคราะห์กันแบบนั้นมันแบบนั้นกักกักกันไปกักกักกันมาต้องรีบปรับจูนนะครับถ้ายิ่งนานไปเนี่ยมันจะเอาไม่อยู่ เพราะว่าเลขแรกอีกตั้งหลายนัด ถ้าไม่ทำคะแนนในเลขแรกเลยเนี่ย <coughs> ผมว่าลำบากสำหรับเมืองทองนะผมว่าลำบากนะครับ โค้ชสองคนอยู่ด้วยกัน พังสิครับคนหนึ่งปรุงหวานคนหนึ่งปรุงเค็ม ก็หลังจากเกมที่เจอกับประจวบเนี่ยมาริโอเขาก็บอกแล้วครับว่าถ้า ถ้าเขา เขาบอกว่านี่อาจจะเป็นเกมสุดท้ายเขาไม่ได้ลาออกนะครับ ต้องรอดูผลแหละ ถ้าผลการแข่งขันออกมาแล้วชนะผมว่ามาริโออยู่ต่อ แต่ถ้าเสมอหรือแพ้มาริโอก็จะประกาศลาออกประมาณแบบนี้ นะครับ อืม คือผมวิเคราะห์แบบนี้นะ เด็กๆของเมืองทองเนี่ยผมว่าหลายคนก็วิเคราะห์เหมือนกันแหละว่า เออด้วยบุคลิกด้วยสไตล์ ด้วย กายภาพ เด็กเขาไม่เหมาะกับเล่นรับแล้วโต้เลยนะ ไม่เหมาะนะเพราะอะไรรู้ไหมครับทำไมเหมาะเล่นรับแล้วโต้ผมพูดให้ฟัง <coughs> การเล่นรับแล้วโต้หนึ่งหนึ่ง ทีมคุณอาจจะต้องถอยร่นลงไป อ่ะสมมติห้า <coughs> ขออภัยนะครับ ห้าสี่หนึ่ง คุณก็ต้องถอยร่นลงไป เกมรับโลโต้ สีน้ำเงินสีน้ำเงินนะฮะ รับโลโต้ คุณต้องถอยร่นลงไป ขณะที่คุณถอยร่นลงไปเนี่ยการโจมตีของคู่ต่อสู้เป็นไงครับเขาก็จะต้อง ทั้งสั้นและยาวและโด่งก็คุณดูแบ็กซ้ายคุณดูแบ็กขวาคุณดูมิดฟิลด์ตัวรับ พิชาแบ็กซ้ายแบ็กขวาเซนเตอร์คนเดียวประตูคุณดูดิครับว่ามีใครเป็นยักษ์บ้าง ไม่มีใครเป็นยักษ์เลยนะ มีแต่ ลูกเจี๊ยบอ่ะ เข้าใจคำว่าลูกเจี๊ยบใช่ไหมฮะ เข้าใจคำว่าลูกเจี๊ยบใช่ไหมผมว่าการพูดครั้งนี้จะทำให้ทุกคนเข้าใจมากขึ้นว่าทำไมผมถึงบอกว่า ฟุตบอลของเมืองทองณปัจจุบันไม่เหมาะกับการเล่นรับแล้วโต้ วิรเทพป้อมพันธ์พิชาอุทามิดฟิลด์ตัวรับ ใช่บุคลิกเขาไหมที่จะต้องมารับแล้วโต้ tackle หนักๆตัดบอล ป้องกันลูกโด่งกลางอากาศแบ็กซ้ายแบ็กขวาแต่ละคน ผมไม่ได้หมายความว่าน้องไม่เก่งแต่ กายภาพ สไตล์ ไม่เหมาะกับการเล่นรับแล้วโต้ พอเข้าใจสิ่งที่ผมพูดใช่ไหมฮะ ดังนั้นมันก็เลยทำไมครับมันก็เลยน่ากังวลอยู่เหมือนกันแต่ ใครจะไปรู้ล่ะครับว่ารายวัฒน์มาคราวนี้เขาอาจจะเปลี่ยนเป็นเกมลุกแล้วก็ได้เอออันนี้ต้องรอติดตามนะครับอืมแต่ถ้าเราเอาชุดข้อมูลเก่าๆ มันทำให้ <coughs> ธรรมชาติของเด็กน่าจะน่าจะลำบาก อ่ะกลางตัวหนึ่ง สหรัฐเนี้ย ตัวที่เด็ดเกมรับแล้วโต้เล่นยากเล่นยากตัวเล็กๆนั่นเลยครับ รูปร่างสำคัญกับระบบวิธีการเล่นเพราะว่ามาริโอเขาดีไซน์นักเตะออกมาแล้วว่า ฟุตบอล build possession combination play ต้องเป็นนักเตะที่รูปร่างไม่ใหญ่มากนักมีการเคลื่อนที่ที่รวดเร็วอ่ามีเทคนิคทักษะในการ เล่นลูกกับพื้นสูง อะไรประมาณแบบนี้ คือก่อนเริ่มฤดูกาลเขา organize เลือกทรัพยากรมาให้เหมาะกับสไตล์ของมาริโอที่ลุกจ๋าๆแล้วไง แต่ทีเนี้ย พอสมมติถ้ารายวัฒน์มาแทน และเราที่ต่างว่ารายวัฒน์ เล่นรับแล้วโต้ตามที่เราเห็นในทีมชาติไทยที่เขาทำมันคนละบุคลิกเลยครับ มันคนละบุคลิก มันคนละบุคลิก นะครับก็น่าสนใจว่าจะปรับยังไงกับตารางคะแนนตอนนี้น่าเป็นห่วงครับ
จากกั้นไม่อยู่นี่กั้นอยู่แล้ว คือฉี่ไม่ต้องเบ่งมากแล้วตอนเนี้ย
ไม่ต้องฉี่บ่อย ไม่ต้องเบ่งนาน ไม่ต้องทรมานเหมือนเมื่อก่อน
ฉี่สุดไม่ปวดไม่แสบโอ้ยอมรับตัวแอดโพสนี่ดีจริงๆ
แอดโพส
แอดโพส
แอดโพสสุดยอด
แอดโพรสผลิตภัณฑ์เสริมอาหารต่อมลูกหมากโต สอบถามข้อมูลเพิ่มเติม ไลน์ แอท เอ ดี ดี แปดเก้า